สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามีโอกาสนะคะ ได้อยู่กับท่านอาจารย์ศุภฤกษ์บวรภิญโญนะคะ ผู้อำนวยการแล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านการค้นหาตัวยาค่ะที่ตั้งอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะพอดีมีคำถามเพิ่มเติมค่ะ
อืม ครับ
จากเด็กๆที่สนใจมีความชอบเรื่องในเรื่องสาขาไม่ว่าจะเป็นไบโอเคมี medicine health science health tech อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าอาจารย์ช่วยเล่านิดนึงได้ไหมคะว่าอาจารย์มีเส้นทางในการเดินไปสู่ความสนใจความชอบ แล้วก็ดำเนินมาสู่เรื่องของอาชีพได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลยก็เอิ่มเริ่มต้นก่อนละกันเนาะจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยอ่ามี basic ทางด้านปริญญาตรีนะคือ Animal Science
อืม
หรือว่าสัตวศาสตร์ละกัน
ค่ะ
อ่ามุมเริ่มจากนี้ก่อนทีนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์อ่ามีความสนใจจริงๆเลยก็คือว่าอ่ามันมีการเรียกประกาศ รับสมัครเข้าสู่อ่าเรียนรู้ระดับปริญญาโทเอกละกันเนาะที่อ่า
ค่ะ
อ่าภาควิชาอ่าเทคโนโลยีชีวภาพนะแล้วก็นิวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งปัจจุบันก็อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่นี่แหละนะอาจารย์ก็ได้เห็นก็คือจะมีอยู่สี่โมดูลนะฮะ
ค่ะ
สี่สาขาหลักๆในในภาควิชานี้หนึ่งนั่นก็คือมี genetic engineering
อืม
นะซึ่งอาจารย์ก็เรียกว่ามันก็มีความมันคืออะไรกันแน่ มันมีความสนใจตั้งแต่แค่คำพูดแล้วว่ามันมีระหว่าง engineering กับ genetics ว่ามัน combine กันได้ยังไง จากนั้นอาจารย์ก็ explore ต่อ ก็จนทำให้รู้ว่าสาขาวิชานี้หรือว่าวิศวะพันธุศาสตร์เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะ apply หรือว่าพัฒนาอะไรได้อีกเยอะเลยนะโดยเฉพาะทางสายสัตว์ก่อนที่อาจารย์มีความรู้ความสามารถทางด้านจุดจุดนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นก็คือก็คือจุดนี้แหละ ที่อาจารย์ให้ความสนใจและใส่ใจแล้วก็
อืม
explore หรือว่าค้นคว้าตัวเองมากขึ้นว่าเอ๊ะวิชานี้ skill นี้ทักษะทักษะเนี้ยมันจะ apply อะไรได้บ้างนะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ก็เรียกว่าโชคดีแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาส สอบผ่านแล้วก็คัดเลือกมาเป็น ลูกศิษย์ในในในของ ที่ภาควิชาที่อาจารย์กล่าวไปนะที่มหิดลนะครับก็ยังเรียนไม่จบนะไม่ยังไม่จบเพราะว่าเรียนไม่ได้นะก็จริงแล้วได้ได้เกรดค่อนข้างจะดีเลย
ค่ะ
แต่ก็ได้มีโอกาสได้ถูก
ค่ะ
support หรือส่งเสริมให้ไปเรียนต่อที่อเมริกา
ค่ะ ค่ะ
นะอาจารย์ก็ไปต่อทางด้านนี้โดยตรงเลย ก็คือไปตัดต่อพันธุกรรมไก่
อืม ค่ะ
ที่ทำให้ไก่เนี่ยสามารถที่จะผลิตยาเข้าไปในไข่ได้
โอ้ค่ะ
อืมนี่คือจุดที่อาจารย์เริ่มต้นเลยครับ
อาจารย์รู้สึกสนุกไหมคะกับตรงนี้ค่ะ
สนุกมากคือมันต้องเริ่มต้นจากที่เรามี passion ก่อน
ค่ะ
ที่อาจารย์อาจารย์อยากจะเสริมแล้วกันเนาะคือ
ค่ะ
การที่เราจะเดินไปทางไหนเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจเข้าใจตัวเองก่อน
ค่ะ
แล้วก็มีความรักในสิ่งที่เราอยากจะเดินไปนะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์จะคุยวันนี้ก็คือว่ามุมมองจากตั้งต้นเนี่ยมันพัฒนาอะไรอีกไกลเลย
ค่ะ
ตามที่เรารักตรงนี้แหละ
ค่ะโอ้เริ่มจากความรักก่อนใช่ไหมคะอาจารย์แล้วนอกจากตัดต่อพันธุกรรมไก่อะค่ะในเรื่องของการเอาตัวยาใส่เข้าไปในไก่แต่เข้าใจถูกต้องไหมคะ
อืม ใช่ใช่ ครับ อ่าอ่าไม่ได้เอายาเข้าไปในไก่ แต่จริงๆแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไก่เลย
อู้
ให้ตัวไก่ผลิตตัวยาในตัวไก่โดยเฉพาะแม่ไก่เนาะแล้วก็ให้ไปสะสม
โอ้ ค่ะ
deposit อยู่ที่ไข่
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคือก็ process ในการแยกยาหรือว่ากินไข่แล้วเป็นยาเลยก็ได้
ค่ะ อู้
อ่านี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมา
แล้ว โอเค นอกจากเรื่องนี้อะค่ะอาจารย์อาจารย์มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ก็โอเค อาจารย์จะย้อนกลับมาแล้วกันเนาะเนื่องจากว่าอาจารย์มีมุมมองในการที่จะสร้างยา
ค่ะ ค่ะ
นะจากอ่าจากตัวแม่ไก่เนาะ
ค่ะ
โดยผ่านกระบวนการ genetic engineering หรือว่าวิศวพันธุศาสตร์ตรงนี้เนี่ยก็พอกลับมาเป็นอาจารย์นะที่ที่ไอที่คณะวิทยาศาสตร์นะที่มหิดลเนี่ยอาจารย์ก็มุ่งมั่นแล้วกันเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถจะสร้างยาเองได้ แต่เริ่มต้นจากไหนล่ะก็เริ่มต้นจากการที่ประเทศไทยมีอะไรก่อน
อืม ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยมีอะไรก็คือมีสมุนไพร
อืม
จากนั้นก็คืออาจารย์ต้องการที่จะยกระดับสมุนไพรให้เป็นยาให้ได้นะจากนั้นคือเป็นเหตุผลทำไมที่อาจารย์ต้องตั้งศูนย์
ค่ะ
อี ซี ดี ขึ้นมานั่นเองก็คือศูนย์ความเป็นเลิศด้านการค้นหาตัวยาหรือ
ดีค่ะ ค่ะ
อี ซี ดี นั่นเองนะครับ
ค่ะ เป็นอะไรที่ฟังแล้วว้าวมากเลยค่ะอาจารย์อยู่ในวงการที่ต่ายเองอาจจะได้มีความรู้เข้าถึงแต่ว่าอาจารย์อธิบายให้เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเห็นภาพ
ครับ
สำหรับเด็กๆหลายๆคนที่เริ่มมีความชอบความสนใจความรักแล้วก็อยากจะเข้ามาสู่วงการนี้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
อืม ด้วยความยินดีมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ